ไปต่อกันถึงเรื่องของการร่วมมือร่วมใจในการดูแลสิ่งแวดล้อมกับการจัดการขยะกันมั่งนะครับเศร้าแกลนไปกันที่อำเภอนาบอนนะก็มีการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อเปลี่ยนขยะเป็นกองบุญสำหรับการศึกษาของเด็กด้วยนะครับ ที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้จัดกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งไปมอบเป็นทุนการศึกษาของเด็กและก็เยาวชนนะครับนายส้มชายลี่หลาน้อยนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับนายวีรพันธ์สุขวัลลินายอำเภอนาบอนผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคีเครือข่ายและก็พี่น้องประชาชน นักเรียนนักศึกษาก็ได้รวมกันจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนยากจนในพื้นที่ของอำเภอนาบอนนะครับ โดยการจัดกิจกรรมพนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนำขยะรีไซเคิลนี้มารวมทำบุญเป็นจำนวนมากเลยนะครับมีการจัดขบวนตอนผ้าป่าขยะรีไซเคิลในรูปแบบต่างๆอย่างสวยงามรวมถึงมีการถือป้ายรณรงค์ให้มีการคัดแยกขยะช่วยลดภาวะโลกร้อน โดยขบวนแห่ในการเริ่มกเตหน้าเทวาการอำเภอนะครับไปประกอบพิธีเทศาลาประชาคมกับ
สำหรับกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลเนี่ยค่ะนอกจากเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการบริหารจัดการขยะสู่เป้าหมายนาบอนเมืองแห่งการบริหารจัดการขยะแล้วก็ยังเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการคัดแยกขยะปลูกจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมและเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับชุมชนในการรวมกันคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางลดปัญหาและปริมาณขยะด้วยวิธีคัดแยกที่ยังมีประโยชน์นะขยะไหนที่ยังมีประโยชน์ก็คัดแยกออกไปจะส่งผลต่อการแก้ปัญหาขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ยั่งยืนค่ะโดยได้มีการรับบริจาคขยะรีไซเคิลประเภทต่างๆเช่นว่ากระดาษขวดพลาสติกอลูมิเนียมและกระดาษลังจากพี่น้องประชาชนสถานประกอบการหน่วยงานต่างๆสถานศึกษาในพื้นที่ซึ่งรายได้จากการทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิลครั้งนี้ก็จะนำส่วนหนึ่งเนี่ยไปมอบเป็นทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนที่ยากจนในเขตพื้นที่อำเภอนาบอนค่ะ
ครับผมเขาถึงได้ย้ำกันโยนาทราบแคลนะว่าการคัดแยกขยะสำคัญมันปรือเพราะว่าถ้าแยกขยะดีๆจัดการดีๆนะบางทียะไม่เลือกเลยนะเกิดมูลค่าเป็นประโยชน์ทั้งหมดทั้งเพเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆให้แล้วก็ชื่นใจเป็นแรงบันดาลใจนะให้หลายๆคนนี้ได้หั่นมา
อืม ใช่ค่ะ บางทีเราก็ยังไม่ได้เริ่มต้นอาจจะเห็นว่ามันเป็นขยะก็ทิ้งไปไม่ได้ก็ลองมาเปลี่ยนมุมมองว่าลองว่าอันไหนที่ว่าใช้ได้รีไซเคิลได้ก็ลองแยกไว้
ลองแล่ รีไซเคิลได้ก็แยกไว้อันนึงนะครับบางทีพวกขยะเศษอาหารนี่ก็เบิดทำปุ๋ยอะไรได้
ใช่ค่ะ
มันเป็นประโยชน์ได้เพียอยู่แต่ว่าเราอีเดิมไม่นะครับลองเริ่มกันเลยนะ
อืม ค่ะ